วัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน Official ครับผมพอกันมื้อนี้ แรงๆครับ ขณะนี้เวลา 1 ทุ่ม 10 นาทีนะครับผม เวทีเฮาติดตั้งยังบ่ทันแล้วครับพี่น้องครับเหลือระบบไฟครับผม โอ้ตอนนี้พี่น้องอีพ่ออีแม่แฟนคลับ FC เฮาเริ่มทยอยเข้ามานั่งเฝ้ามานั่งถ่ามานั่งเบิ่งเวทีแล้วครับพี่น้องครับ คนนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลายผู้หลายคนเอาข้าวเอาน้ำมากิน อยู่หน้าเวทีเลยเด้อครับพี่น้องครับนะ ครับผม เบิ่งนำกันชมนำกันครับพี่น้องครับ โอ้ คนนะ เริ่มทยอยหลั่งไหลกันเข้ามาแล้วพี่น้อง เวทีเฮาก็กำลังเร่งนะครับผมกำลังเร่ง ให้เสร็จนะครับผม ตอนนี้เพิ่งสิทุ่ม นิดๆนะครับยังบ่ทันได้เลิกเด้อครับพี่น้องครับ ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วเหลือตั้งกองเหลือตั้งติดตั้ง อุปกรณ์ดนตรีครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับนะเรียบร้อยแล้ว คุณนะทางพี่น้องเขากำลังลังมานะครับ โอ้ อย่างนอกคือได้บีบกันเนาะทางนี้เนาะ <laughs>
บ๊ายบาย
โอ้ บายบายปะนะ ครับมาแล้วหลายแล้ว กำลังไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จับจ้องมองหาที่นั่งกัน ว่า ไปเข้าครับ พี่น้อง กินข้าวแลงแล้วบ่ครับคุณแม่
กินเสร็จแล้ว
กินเสร็จแล้ว <laughs> หมดกันหลายเนาะครับเนาะโอ้ มาแล้วมาแล้วโอ้ ห่อนเด้อครับพี่น้องผู้ใดสิมาเอาพัดมานำเด้อ พัดลม เอาพัดลมมานำ โอ้วันนี้เราไม่มีซุ้มสมโอที่บ่มีตัวนี้พี่น้องครับ โอ้ มีแต่น้องๆ แอดมินเนาะกำลังทำหน้าที่ ตอนนี้พลังงานแบตหมด สวัสดีครับน้องๆแอดมินคนสวย สวัสดีพี่มอสด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ออสด้วยนะครับ สวัสดีครับถ่ายแต่คลิปด้วยเจ้าวัน ผู้ใดเลี้ยวมากก็สิว่าฮ๊อดดี้ถ่ายแต่คลิปเนาะ ทางแอดมินก็กำลังโหลดเด้อพี่น้องใจเย็นๆกำลังโหลดกำลังโหลด
กำลังโหลดกำลังปล่อย
ครับกำลังปล่อย
วันนี้มีมาลัยนะครับมาลัย
มาแล้วพี่ธนดลมาแล้วโอ้ไฟเจ้าไหม
วันนี้ไปทำบุญมาแล้วครับ
บ่
ครับ
เฮ้ยดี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 
ทำบุญ 200
โอ้ดี พี่ธนดล
ครับ
เราไปเฮ็ดบุญพุ่นบ่อ้ายพุ่นบ่
สวัสดีครับ 1,676 คนดู
สวัสดีครับผมโอ้ไลฟ์สดบ่อ้าย
ครับ
โอ้เหงื่อแตกเหงื่อแตกเนาะ
ครับเหงื่อแตกครับ
<laughs> ย่างไก่
ย่างไก่อีหลีสุดยอดเลย
มื้อนี้อากาศร้อนแฮงพร้อม
ฮะ
อากาศก็ร้อนแบบร้อนพิสดารอีหลีมื้อนี้
เมียนครับเพราะว่ามื้อนี้บ่ฮ้อนครับ ไปบ้านแหมาครับ
โอ้ยแม่นอยู่ บ่ได้ไปหว่านแห
กดไม่ทันอ่ะหมดแล้ว
ยังเอฟของติ
ตุ๊กตา
โอ้ย ตุ๊กตาพะนะ ก็บ่ไปปาโป่งเอา
อยากได้ตัวนี้
เออซื้อเอา อะไรก็ซื้อเอา
มันไม่ทันเขาอ่ะ ดูดิมันน่ารักมาก
เอ้ยได้รูปดูสิดอก
ตัวจริงมากกันนะ
แอบเบลเนาะ มันสิน่ารักเลยเพราะสองมือบอนสิม่วนออกหลอก
น้องมีอันนี้ด้วยนะน้องมีบ้านด้วย
บ้านฮักบ่ <laughs> มีตุ๊กตายังก็สิมีบ้านฮัก
น้องมีบ้านด้วย มีซิปแบบหูดปิดอย่างดี แต่ว่าไม่ทันอ่ะ
มื้อนี้บุตรสมโอที่เฮาบ่มาเนาะ
แม่นมื้ออื่นก็บ่มา
อุตส่าห์ว่าเพิ่นสิมีลำถวายแม่นมื้อนี้
บอก
บ่ตัว ตัวซื่อ มื้อเฮาไปไสนี่
มืออื่นไปศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษแล้วกะ
ขอนแล้วกันละ
โอ้ ไกลอีกแล้ว
ตัวโหลดคันไอ้บ่ยันบาป
เพลงไอ้ไผ่พงศธร
แม่
ตัวโล
ปาด
ถ้าเจ้าบ่ย้านบา
เหมือนเลย
ถ่ายรูปอันนี้สปอนเซอร์ให้เขา
เหมือนเลย
เป็นหยังคือว่าหั่น
เกินขึ้นมาคือเลย
คือหยัง
อีหลี
เอากดให้มันได้
ฮะ
คนหลังไหลเข้ามาแล้วพี่น้องครับ เพื่อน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 สิถ่ายเสร็จแล้วเพื่อนเพื่อนแล้วเพื่อนแล้วโอ้บ่แม่นว่าถ่ายคลิป
สปอนเซอร์
บ่ถ่ายสปอนเซอร์ หลังมาแล้ว พากันกินข้าวกินน้ำเด้ออย่าเฮ็ดแต่งานเลย
กินอยู่ค่ะแต่ว่าอากาศมันร้อนมันกินบ่ค่อยได้แหม
กินได้แต่น้ำ
แม่น
อีหลีกินน้ำแซ่บ
กินน้ำเบิด 4แก้วมื้อหนึ่ง
กินน้ำมันแซ่บนี่บ่แก้วรุ่นนี่บ่ โอ้ เขาบ่เอิ้นกินแล้วอะรุ่น
แต่กี้เป็นคนแบบกินน้ำน้อยคักเด้แต่พออากาศร้อนเนี่ยล่ะกินหลายบักคักแต่กี้ขวดหนึงอะเห็นบ่ขวด10 บาทเฮาแหมอยู่ได้เบิดมื้อ ซุมื้อนี้บ่ไหว
มันร้อนแหมแต่ยังเว้นก็อยู่ยากแหม
แต่โทรศัพท์ก็ยังแบบถ่ายคลิปบ่จบเนาะดับก่อน
มันร้อน
แม่น
ร้อนคักโอ้ พี่น้องผู้ใดมาก็อย่าลืมพัดนะครับ เอาพัดมานำ พัดลม พัดมือถือนี่โอ้ อยู่นี่ก็มีขายนะครับพัดมือถือนี่
คืนนี้ตีกันยับ
บ่
อีหลี คืนนี้ตีกันยับเลย
โอ้ แม่นบ่
แต่เวทีเพิ่นอยู่นะ
เย็นยับ ผู้ใดอยากซอยดาวครับเห็นแต่ผิดธนดลนี่ยางมาจากทางพูน ไกลๆพุ่น ที่ผ่านยังมือถึงจังหวะซูมพอดีเอาหน้าผ่านมาหน้ากล้องมาหั่นนี่กำลังซูมซอยดาวไหม
โอ้ยบ่
เต็มๆเลยว่าหั่นนี่โอ้อ้ายบ่ได้ตั้งใจละ
บ่เป็นหยังดอกงามคือเก่า
แม่นอยู่
เว้ย
เอาอีหลี
กินข้าวแล้วบ่อ้าย
กินแล้ว กินข้าว น้อยนึง
หนูย่างไปหารถอยู่บางตอนเว้น ได้ยินเสียงแอร์ว่าโอ๊ย
เฉพาะสีถลอกผู้ใดไป
บ่แม่น
เอาย่างไปหา
บ่ได้หาแฮงปานนั้น
ว่าผู้ใดไปเฮ็ดรถซั่น นอนเย็นเย็นดีดีมื้อนี้
ว่าสิไปขอเอิ้นอยู่
พอเอิ้นก็บ่ตื่นดอก
แม่นอยู่ดอก
เย็นดีดีพะนะ <laughs> ตัดมาที่เรา
แต่
<laughs> ตัดมาที่เรา
ปล่อยลมหูหรือยัง
ฮะ
ปล่อยลมออก
ปล่อยบ่ได้เพราะว่ามันเป็นจุกกัน เซ็นเซอร์แหมมันปล่อยบ่ได้
ว่าสิ
ตัดมาที่เราวางได้ก่อน
ว่า
ตัดมาที่เรา
กันมาที่เรา
ฮ้อนมาสั่ง
อย่างตายย่อยว่าสั่นเนาะ
อาบน้ำแล้วก็ยังบ่ขึ้น
โอ้ บ่ที่แรกก็ส่งคืออยู่เด้อันไอ้ส่วนลบสตาร์ทรถให้เด็กพวกนั้นนอนก่อนเดี๋ยวมันจะร้อนปะนะ อ้ายก็ว่าเอ้าเราก็ใจดีแต่ว่าอ้ายก็เลยขึ้นไปนอนเลยแหล้วบ่ได้อันนี้เลย
สตาร์ถอย
สตาร์ทพะนะ
บ่
ซื่อๆ
พอแอะนึงนี่พอเออพอให้รู้ว่าสตาร์ท
กำลังเหงื่ออยู่พอดีเหงื่อกลับขึ้นมาอีก เอาไปแล้วครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เอาคือ